สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน ในสัปดาห์นี้เด็กๆได้เรียนรู้หน่วยสิ่งไม่มีชีวิตใช่ไหมคะ สิ่งไม่มีชีวิตหมายถึงอะไรคะเด็กๆ ใช่ค่ะ สิ่งไม่มีชีวิตหมายถึง สิ่งที่ไม่กินอาหาร ไม่หายใจ ไม่ขับถ่าย และก็ไม่เคลื่อนไหว ไม่มีการตอบสนอง ไม่มีการเจริญเติบโต แล้วก็ ไม่ขยายพันธุ์ ไม่สืบพันธุ์ ไม่มีลูกไม่มีหลานนะคะ สิ่งไม่มีชีวิต จะแบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะเด็กๆ ประเภทที่หนึ่งคือ สิ่งไม่มีชีวิตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เด็กๆได้เรียนมาแล้วใช่ไหมคะ มีอะไรบ้างคะ แม่น้ำ ภูเขา ดิน หิน และทรายใช่ไหมคะ และประเภทที่สอง คือ สิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ และในวันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ ตามมาเลยค่ะ สิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้น มนุษย์ก็คือคนนั่นเองค่ะเด็กๆ มนุษย์สร้างขึ้นมาหรือประดิษฐ์ขึ้นมาเพื่อให้เราได้ใช้สอย ได้รับความสะดวกสบาย สิ่งที่ มนุษย์สร้างขึ้นมา เป็นสิ่งที่ไม่สามารถเคลื่อนไหว และก็เคลื่อนที่ได้ จะอยู่รอบๆตัวเราค่ะเด็กๆ ยกตัวอย่างเช่น บ้าน บ้านเป็นสิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้นมา เพื่อเป็นที่อยู่อาศัย ได้หลบแดด หลบฝน และให้ความอบอุ่นในครอบครัวของเราค่ะ โรงเรียน เป็นสิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้น เพื่อให้เราได้มีที่เรียน เป็นสถานศึกษา เป็นแหล่งหาความรู้ให้กับเราค่ะ สะพาน สะพานเป็นสิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้น เพื่อให้เราหรือรถยนต์ได้ใช้เดินทาง เช่น สะพานลอย ให้คนเดินข้ามเพื่อความปลอดภัยในการข้ามถนน สะพานแขวน เพื่อให้รถได้วิ่งบนสะพานอย่างสะดวกสบายค่ะ ถนน เป็นสิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้น เพื่อใช้ในการเดินทางไปมาหาสู่กัน เพื่อความสะดวกในการเดินทางการขนส่งสินค้าต่างๆค่ะ นอกจากนี้ยังมีสิ่งอื่นๆอีกมากมายที่มนุษย์สร้างขึ้น เช่น ของเล่นของใช้ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพวกเรานะคะ สิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้นมา เพื่อให้เราได้รับความสะดวกสบายใช่ไหมคะ แต่สิ่งไม่มีชีวิตยังต้องการการดูแลรักษาด้วยนะคะ ดูแลรักษาเพื่ออะไรคะ เพื่อให้เราได้ใช้ประโยชน์ไปได้นานๆนั่นเองค่ะ อย่างเช่น สะพานลอย สะพานลอยเป็นสิ่งที่พวกเราได้ใช้ร่วมกัน เราไม่ควรเอาสิ่งของหรือว่าขยะไปทิ้งบนสะพานนะคะ โรงเรียน โรงเรียนก็เป็นสถานที่ที่เราใช้ร่วมกันค่ะ เราควรดูแลรักษาความสะอาด เพื่อให้โรงเรียนของเราน่าอยู่ค่ะ ส่วนบ้าน บ้านก็เหมือนกันค่ะ บ้านเป็นที่อยู่อาศัย เราต้องดูแลรักษาความสะอาด มันปัดกวาด เช็ดถู และไม่ควรขีดเขียนบนฝาผนังบ้านนะคะ บ้านของเราจะได้ดูสะอาดน่าอยู่ค่ะ เด็กๆก็ได้รู้แล้วใช่ไหมคะว่า สิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้น เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพวกเรา มีอะไรบ้างคะ มีบ้าน โรงเรียน สะพาน ถนน และสิ่งที่สำคัญ เราต้องช่วยกันดูแลรักษา เพื่อเราจะได้ใช้ประโยชน์ให้นานๆนะคะอ่ายังไม่จบค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาทบทวน สิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้น ว่าเด็กๆจะยังจำได้ไหม ตามมาเลยค่ะ
ให้เด็กๆมาช่วยกันหาคำตอบที่ถูกต้องที่สุดค่ะ ข้อที่หนึ่ง ภาพใดเป็นสิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ ภาพที่หนึ่ง ทะเล ภาพที่สอง ภูเขา ภาพที่สาม บ้านค่ะ ภาพไหนคะเด็กๆ ภาพที่สามถูกต้องค่ะ ต่อไปข้อที่สอง ข้อใดเป็นสิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้นทั้งหมดค่ะ ข้อที่หนึ่ง มีก้อนเมฆกับพื้นดิน ภาพที่สองมีสะพานกับถนน ภาพที่สามมีภูเขากับทะเล เด็กๆคิดว่าข้อไหนคะ ที่มนุษย์สร้างขึ้นทั้งหมดเลย ภาพ ที่ สอง เก่งมากค่ะสะพานกับถนนใช่ไหมคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่สามค่ะ ข้อใดเป็นการดูแลรักษาสิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ ข้อที่หนึ่ง ทิ้งขยะบนสะพานลอย สอง ขีดเขียน บนกำแพง ข้อที่สาม ทำความสะอาดบ้านให้น่าอยู่ค่ะ ข้อไหนคะเด็กๆติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกข้อที่ สามถูกต้องค่ะเก่งมากค่ะเด็กๆต้องช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดนะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูหน่อยขอลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ